เรื่องเสียงของพ่อที่ผมได้ยินตอนที่เขาไม่พูดอีกแล้ว ผมชื่อต้นเป็นลูกชายคนเดียวของครอบครัวธรรมดาธรรมดา แม่ขายของหน้าบ้านส่วนพ่อเป็นช่างไม้ พ่อไม่เคยเรียนหนังสือสูง เขียนยังไม่ค่อยได้อ่านก็ช้าๆ แต่เขาเก่งเรื่องช่างไม้และขยันแบบที่ผมไม่เคยเห็นใครขยันแบบนั้น ตอนเด็กๆผมชอบให้พ่ออุ้ม พ่อเคยพาผมขี่จักรยานไปรอบหมู่บ้าน แวะกินน้ำอัดลมข้างทางแล้วก็สอนผมว่าโตไป ต้องเป็นคนที่รู้จักคิดนะลูกอย่าดื้อกับคนที่หวังดีกับเรา ผมจะไม่ได้หรอกว่าตอนเด็กฟังเข้าใจแค่ไหน แต่นั่นเป็นคำสอนแรกๆของพ่อที่ยังติดอยู่ในหัวผม พอผมโตขึ้น ผมเริ่มเปลี่ยนไปผมเริ่มอายพ่อ เวลาที่เขาขี่มอเตอร์ไซค์เก่าๆมารับหน้าโรงเรียนหรือใส่เสื้อเก่าๆมาซื้อของกับแม่ที่ตลาด พ่อไม่เคยว่าอะไร แม้วันหนึ่งผมจะบอกเขาเสียงแข็งว่า
พ่อไม่ต้องมายุ่งกับชีวิตผมก็ได้ ผมดูแลตัวเองได้แล้ว
พ่อเงียบ แล้วก็พยักหน้าเบาๆ ผมสอบติดมหาลัยในกรุงเทพ พ่อกับแม่ดีใจมากถึงกับยืมเงินญาติไปซื้อโน้ตบุ๊กให้ผม พ่อบอกว่าไม่อยากให้ผมขาดอะไรแบบเขา แต่ผมแทบไม่โทรกลับไปหาพ่อเลย มีแต่แม่ที่โทรมาเกือบทุกสัปดาห์บางครั้งผมได้ยินเสียงพ่อถามเบาๆข้างหลังว่าต้นมันสบายดีไหม แต่ผมก็ไม่เคยขอคุยกับเขาเวลาผ่านไปจนผมเริ่มทำงาน ผมกลับบ้านน้อยลงทุกที เพราะยุ่งหรือผมแค่ไม่อยากกลับไปเจอ ความจริงบางอย่างที่ผมเคยปฏิเสธ แล้ววันหนึ่ง ผมได้รับโทรศัพท์จากแม่เสียงเธอสั่น ต้น พ่อแกล้มในโรงไม้หมอบอกว่าเขาอาจเดินไม่ได้แล้วนะลูก ผมช็อก แต่ก็ยังบอกแม่ว่าช่วงนี้งานเยอะเดี๋ยวหาเวลาไป ผมหาเวลาจนผ่านไป2 เดือน วันที่ผมกลับถึงบ้าน แม่เปิดประตูให้ผมมองเข้าไปในห้อง เห็นร่างของพ่อนอนนิ่งอยู่บนเตียง ผอมลงไปมากดวงตาไม่สดใสเหมือนเดิม ผมเข้าไปใกล้ พ่อหันมามองผมแล้ว ยิ้ม แต่เขาไม่ได้พูดอะไรเลย แม่บอกว่า พ่อพูดไม่ได้แล้วเส้นเสียงอ่อนแรงหลังอุบัติเหตุ ผมนั่งอยู่ข้างๆเตียง พ่อยิ้มให้ผมทั้งๆที่น้ำตาไหลจากหางตา ตอนนั้นแหละเสียงของพ่อ มันดังก้องในหัวผมมากกว่าทุกครั้งโตไปต้องเป็นคนรู้จักคิดนะลูก อย่าดื้อกับคนที่หวังดีกับเรา ผมร้องไห้แบบที่ไม่เคยร้องเลยตั้งแต่โตผมอยู่เฝ้าพ่อได้3 วันก่อนที่เขาจะจากไปในเช้าตรู่ของวันที่4เขาหลับไปเงียบๆในบ้านหลังเดิมที่เขาเคยสร้างด้วยมือของเขาเอง ไม่มีคำพูดไม่มีลมหายใจมีเพียงภาพสุดท้ายในหัวผม คือพ่อยิ้มให้ผม เหมือนให้อภัยแม้ผมจะไม่เคยขอโทษเขาจริงๆหลังงานศพพ่อจบ ผมเดินกลับไปที่โรงไม้หลังบ้านที่เดิมที่เขาเคยใช้ชีวิตอยู่ทุกวันบนโต๊ะทำงานไม้ มีสมุดเก่าเล่มหนึ่งวางอยู่ผมหยิบมันขึ้นมา ข้างในคือบันทึกสั้นๆเขียนด้วยลายมือพ่อที่ไม่สวยนัก หน้าแรกเขียนไว้ว่า อยากให้ลูกภูมิใจในพ่อคนนี้บ้างถึงพ่อจะพูดไม่เก่ง อ่านไม่เก่ง แต่พ่อก็รักลูกทุกวันผมปิดสมุดลงก้มหน้าและพูดในใจว่า ผมภูมิใจในพ่อครับแค่ผมรู้ช้าไปหน่อยเท่านั้นเองบางครั้งเสียงของพ่อไม่ได้หายไปไหน มันแค่เงียบรอให้เราฟังมันอย่างแท้จริง ในวันที่ไม่มีโอกาสได้ยินอีกแล้ว เรื่องเสียงแม่ที่ฉันฟังไม่ทัน แม่ผมเป็นหญิงสูงวัยธรรมดาธรรมดาไม่ได้เก่งอะไรไม่ได้เรียนสูง แต่เธอเก่งที่สุดในการอดทนเพื่อครอบครัวพ่อเสียตั้งแต่ผมยังเด็กแม่เลี้ยงผมกับน้องชาย2 คนด้วยเงินเดือนแม่บ้านวันละ250 บาท ผมไม่เคยเห็นแม่หยุดงาน ไม่เคยเห็นแม่บ่นว่าเหนื่อย มีแต่ผม ที่บ่นว่าเบื่อว่าหิว ว่าอยากได้มือถือ แม่ไม่เคยดุแรงๆแต่ทุกครั้งที่แม่พูดช้าๆว่า ลูกอย่าพูดแบบนี้กับแม่นะผมมักจะเงียบ แล้วลืมมันไปในวันถัดไป พอผมเข้าสู่วัยมัธยมผมเริ่มมีโลกของตัวเอง เพื่อนความฝันความรัก และความอายที่แม่ยังใส่เสื้อเก่าๆมารับที่โรงเรียน ผมเคยเดินหนีแม่ ตอนที่แม่ยื่นข้าวกล่องมาให้หน้าประตูโรงเรียน แม่ยิ้มแล้วพูดเบาๆแม่ทำไข่เจียวแบบที่ลูกชอบนะ ผมรับมาโดยไม่สบตา ผมเข้าเรียนมหาวิทยาลัยในเมือง ได้ทุนเรียนฟรีจากความพยายามของตัวเองและ เงินเก็บของแม่ ทั้งชีวิต แม่ส่งของแห้งมาให้บ่อยๆบางครั้งโทรมา แต่ผมก็มักยุ่งกับเรียน กับแฟน กับอะไรบางอย่างที่ สำคัญกว่าแม่แม่เริ่มโทรน้อยลงและผมก็ไม่เคยโทรกลับจนกระทั่งวันหนึ่งน้องชายโทรมาหาผมตอนดึก
พี่ครับแม่เข้าโรงพยาบาล แม่ไม่สบายหนักหมอว่าให้รีบมา
ผมลางาน แล้วนั่งรถกลับบ้านทันทีในคืนนั้น ตอนที่ผมเปิดประตูเข้าไปในห้องผู้ป่วย แม่หันมามองผมดวงตาของแม่ยังอ่อนโยนเหมือนเดิมแต่ร่างกายแม่ดูเล็กลงเหลือเพียงคนแก่ ที่ดูจะเปราะบางกับโลกใบนี้เหลือเกิน ผมนั่งลงข้างเตียง จับมือแม่ไว้แน่นแล้วพูดว่า แม่ ผมกลับมาแล้วนะแม่ยิ้ม แต่ไม่พูดอะไรเลย พยาบาลบอกว่าแม่พูดไม่ค่อยได้แล้ว เพราะมีของเหลวในปอด ต้องสื่อสารด้วยการบีบมือหรือมองตาผมมองตาแม่ แล้วก็พูดทุกอย่างที่ผมไม่เคยพูดตลอดชีวิต แม่ผมขอโทษ ขอโทษที่เคยทำตัวแย่ๆขอโทษที่ไม่เคยโทรกลับ ขอโทษที่ลืมว่าแม่รอผมทุกวัน น้ำตาไหลจากตาผมไม่หยุด แต่น้ำตาของแม่ก็ไหลเช่นกัน โดยไม่พูดอะไร แค่มือที่แม่บีบผมเบาๆมันบอกได้ทุกอย่างคืนต่อมา แม่หลับไปอย่างสงบไม่มีเสียงไม่มีคำลาไม่มีคำพูดว่า แม่รักลูกนะ แต่ผมรู้ แม่พูดคำนี้มาตลอดชีวิต ผ่านการกระทำทุกอย่างของแม่ ผมแค่ไม่เคยฟังให้ทัน หลังงานศพแม่ผมกลับไปที่บ้านห้องเก่าที่แม่เคยนั่งเย็บผ้า อ่านหนังสือ ผมหยิบสมุดเก่าของแม่ขึ้นมาเล่มหนึ่งหน้าแรก มีประโยคสั้นๆเขียนไว้ด้วยลายมือแม่ที่สั่น ถ้าลูกเปิดมาเจอแสดงว่าลูกกลับบ้านแล้ว ผมนั่งร้องไห้พ่อแม่ไม่ใช่คนที่อยู่กับเราไปตลอดชีวิต แต่เสียงของพวกเขาจะอยู่ในใจเราตลอดไป เรื่องคำขอโทษ ที่ไม่มีวันได้ยิน แม่ขอร้องลูกอย่าไปยุ่งกับเขาเลยพ่อเตือนแล้วใช่ไหม ว่าอย่าเชื่อคำหวานของผู้ชายแค่ไม่กี่คำหนูโตแล้ว หนูมีสิทธิ์เลือกชีวิตของตัวเองและนั่นคือประโยคสุดท้ายที่แป้งพูดกับพ่อแม่ ก่อนที่เธอจะหนีออกจากบ้าน ไปอยู่กับผู้ชายคนหนึ่ง ที่เธอรู้จักกันในโลกออนไลน์ได้ไม่ถึง3 เดือนแป้งเคยเป็นเด็กดีเรียนพอใช้ พูดเพราะยิ้มง่ายแต่พอเข้าม.ปลาย เธอเริ่มเปลี่ยนไป เริ่มกลับบ้านดึก เริ่มแต่งตัวหวือหวาเริ่มพูดจาห้วนๆใส่แม่พ่อเคยตบโต๊ะเสียงดังแล้วพูดว่า ถ้าไม่ฟังพ่อกับแม่ก็ไม่ต้องมาเรียกเราว่าพ่อแม่อีก แป้งร้องไห้ วิ่งขึ้นห้องและโพสต์ลงสตอรี่ว่าเหนื่อยกับครอบครัวที่ไม่เข้าใจ เธอเริ่มใช้ชีวิตกับแฟนหนุ่มในห้องเช่าเล็กๆที่อีกฝ่ายสัญญาว่าจะดูแลเองช่วงแรกทุกอย่างเหมือนฝันแป้งได้อิสระ ได้ความรักได้โลกส่วนตัวจนกระทั่ง2 เดือนผ่านไป เธอเริ่มอาเจียนตอนเช้าเวียนหัวง่ายกินข้าวไม่ลงและเมื่อไปซื้อชุดตรวจมา มันขึ้น2 ขีด แป้งตัวสั่นน้ำตาไหล แฟนหนุ่มกลับพูดแค่ว่าแล้วไงอ่ะ ก็ไม่เห็นเป็นไรนี่ จากนั้นเขาหายไปแบบที่ไม่เคยกลับมาอีกเลยแป้งกลับมาบ้านในคืนหนึ่ง ยืนตัวสั่นอยู่หน้าประตูพร้อมท้องที่เริ่มนูนเล็กๆใต้เสื้อยืด พ่อเปิดประตูมาเห็น แล้วนิ่งเงียบไปนาน แม่เดินมาหาก่อนพูดเสียงเบา ลูกกินข้าวมาหรือยัง แม่ทำไข่เจียวไว้นะไม่มีใครพูดถึงสิ่งที่เกิดขึ้นไม่มีคำตำหนิไม่มีเสียงดุด่ามีเพียงผ้าห่มอุ่นๆที่แม่ค่อยๆห่มให้ลูกและน้ำตาของพ่อ ที่ไหลเงียบๆตอนเผลอมองแอบจากประตูห้อง หลายเดือนต่อมา แป้งคลอดลูกชายตัวเล็กๆคนหนึ่ง เธอได้เรียนรู้ว่า แม่คืออะไร ได้เห็นว่าการเลี้ยงเด็กคนหนึ่งให้เติบโตไม่ใช่เรื่องง่ายเลยพ่อช่วยอุ้มหลาน แม่ช่วยซักผ้าอ้อมครอบครัวที่เคยแตกเป็นเสี่ยงเริ่มกลับมารวมตัวอีกครั้งแม้มันจะยังไม่เหมือนเดิม แต่มันก็อบอุ่นแต่ความสุขนั้นอยู่ได้ไม่นาน แม่เริ่มมีอาการไอเรื้อรังไปหาหมอหลายครั้งจนสุดท้าย รู้ว่าเป็นมะเร็งปอดระยะสุดท้ายวันหนึ่งแป้งนั่งเฝ้าแม่ที่เตียงในโรงพยาบาล เธอกุมมือแม่ไว้แน่นแล้วพูดว่า แม่แป้งขอโทษหนูไม่น่าทำร้ายหัวใจแม่เลย หนูขอโทษจริงๆแม่ลูบหัวเธอเบาๆแล้วกระซิบว่า แม่ไม่เคยโกรธลูกเลย แม่แค่เสียใจที่ลูกไม่เห็นค่าของตัวเองคืนนั้นแม่จากไปอย่างเงียบๆพร้อมรอยยิ้มจางๆที่เหมือนจะบอกว่า แม่ให้อภัยลูกแล้ว หลังงานศพแป้งยืนมองกล่องไม้ที่ใส่จดหมายเก่าๆของแม่ เธอเปิดอ่านทีละใบ พบว่าทุกฉบับคือจดหมายที่แม่เขียนถึงเธอแต่ไม่เคยได้ให้ลูกโตแล้ว แม่จะไม่ขวางทางลูก แต่แม่ยังรักลูกเสมอไม่ว่าโลกจะสอนลูกยังไงก็ตามแป้งนั่งร้องไห้ทั้งคืนพร้อมลูกน้อยในอ้อมแขน และคำขอโทษ ที่ไม่มีวันได้ยินอีกแล้ว อย่าทำร้ายใจพ่อแม่ด้วยความคิดว่าเขาจะอยู่รอเราเสมอเพราะเมื่อวันหนึ่งที่เขาเงียบไป เราอาจไม่มีโอกาสแม้แต่จะพูดคำว่า ขอโทษ เรื่องลูกแม่ตายเพราะคำว่าลูกผู้ชายลูกผู้ชายเขาไม่พูดมาก เขาต่อยกันตัดสินเลยใครยุ่งกับพวกกูกูไม่ไว้หน้านี่คือคำพูดที่บอสลูกชายวัย19 ปีของแม่พูดอยู่บ่อยๆเขาเคยเป็นเด็กน่ารักแต่พอเข้าสู่วัยมัธยมปลายทุกอย่างก็เปลี่ยนไปเขาเริ่มคบเพื่อนนอกโรงเรียน เริ่มสูบบุหรี่หลังโรงเรียนเริ่มโพสต์ภาพถือแก้วเหล้ากับมีดพกลงในโซเชียลเริ่มไม่กลับบ้าน และเริ่มมองพ่อแม่เป็นศัตรู แม่เคยเตือนลูกด้วยเสียงสั่นเครือลูกเลิกยุ่งกับเรื่องพวกนี้เถอะ ลูกจะไม่เหลือใครเลยนะลูกพ่อเองก็เคยเตือนเสียงแข็ง มึงอยากตายใช่ไหมถึงได้ใช้ชีวิตแบบนี้ แต่บอสกลับหัวเราะ แล้วตอบอย่างไม่แยแส ผมมีเพื่อนไม่ต้องห่วง เขาคิดว่าพวกเดียวกัน คือครอบครัวแต่เขาไม่รู้ว่าพวกเดียวกันในวงเล่าไม่เคยอยู่ด้วยตอนเข้าคุกและไม่มีใครมาร้องไห้ ในงานศพวันหนึ่งบอสมีเรื่องกับแก๊งคู่อริ เริ่มจากโพสต์ดูถูกกันใน Facebook จบลงที่การนัดตีกันที่กลางถนนยามค่ำ แม่รู้ข่าวจากคนในชุมชน เธอวิ่งตามหาลูกในความมืดของคืนหนึ่งพร้อมโทรศัพท์ในมือที่ไม่มีใครรับสาย ตี 2ของคืนนั้นตำรวจโทรมา
แม่ครับ ลูกชายแม่ถูกยิงที่หน้าอก เราพยายามช่วยแต่ไม่ทันแล้วครับ
แม่ทรุดลงหน้าตู้โทรศัพท์ เธอไม่ได้กรีดร้อง เธอแค่พูดเบาๆว่า แม่บอกแล้วใช่ไหมลูก แม่เตือนแล้วใช่ไหมพ่อยืนเงียบอยู่ข้างๆเขาเคยด่าเคยตี เคยขู่ แต่ไม่มีอะไรหนักพอจะหยุดลูกชายของเขาได้และตอนนี้ไม่มีอะไรพอ จะเรียกลูกกลับมาได้อีกแล้ววันงานศพ โลงศพของบอสวางอยู่กลางศาลา พ่อและแม่ยืนมองร่างไร้วิญญาณของลูกคนเดียว ไม่มีเพื่อนในวงเล่ามาร่วมงานไม่มีใครจากแก๊งนักเลงที่เขาเคยภาคภูมิมายืนเคียงข้าง มีเพียงพ่อแม่ที่ถูกเขาเล่ไปตลอดชีวิต แต่สุดท้ายก็ยังเป็นคนเดียวที่อยู่กับเขาจนวินาทีสุดท้ายหลังงานแม่เก็บของในห้องของบอสเธอเจอกระดาษแผ่นหนึ่งใต้หมอน มันคือกระดาษที่เขาเขียนไว้ แต่ไม่เคยให้ใครเห็น ผมไม่แน่ใจว่าผมชอบชีวิตแบบนี้หรือเปล่าบางทีผมแค่อยากให้ใครมองว่าผมเก่ง แต่ผมก็เหนื่อยมาก แม่ครับถ้าผมไม่อยู่อย่าร้องไห้นะผมแค่อยากมีเพื่อนแต่ผมลืมไปว่าไม่มีใครรักผมเท่าแม่แม่พับกระดาษแผ่นนั้นไว้ในมือ แนบไว้กับหน้าอกและร้องไห้อย่างเงียบๆไม่มีใครได้ยินเสียง นอกจากหัวใจของแม่ ที่แตกสลาย ไปพร้อมกับลูกชายของเธอ บางครั้งการอยากเป็นที่ยอมรับของใครสักคนอาจพาเราไปจากคนที่รักเราจริง โดยไม่ทันรู้ตัวอย่าปล่อยให้ความเกเรกลายเป็นเส้นทางสุดท้ายของชีวิต เพราะพ่อแม่ จะเป็นคนเจ็บที่สุดเสมอ